สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ Peponi ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม No Time to Relax นะคะ ก็เอ่อกะจะลงคลิปนี้คลิปเดียวอ่าขั้น The Sandman นะคะ เพราะว่าไอเพิ่งซื้อใหม่ๆมานะคะ ไม่รู้ว่ามันต่างจากเดิมจากเดิมแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดใครที่สังเกตก็เอ่อ <laughs> บอกไอด้วยนะ คือไอแบบ ไม่รู้ว่ามันต่างจาก อ่าแต่เดิมยังไงนะคะ แต่ไอรู้สึกว่าเสียงมันใสขึ้น และไอก็มีความเห่อมาก จริงๆ อันนี้คือไออยู่ในช่วงสอบ final แล้วนี่คือแบบเพิ่งสอบเสร็จมาแล้วแบบเบลอมากนะคะ คือวันนี้แบบ คือเมื่อคืนนอนไปไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ เพราะว่านอนตีสี่นะ แล้วก็ตื่นแต่อ่าตื่นมาประมาณแปดโมงเพื่อที่จะแบบว่าเออมาเตรียมตัวอ่านหนังสือต่ออะไรก็ว่าไปจนยิงยาวจนเมื่อกี้นะคะ <laughs> ก็คือเหนื่อยมากแต่ว่าอยากจะ cast เกมสักเกมนะคะ ก็เลยเลือกเกม No Time to Relax มานะคะ ใครที่เคยเล่นก็จะรู้ว่ามันจะแบบ feel อ่าประมาณว่าเป็นบอร์ดเกมหน่อยๆนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินนะคะ ก็ไอจะไม่ตัดต่อเลยนะคะ คือไอกะว่า render เสร็จปุ๊บไอก็จะเอาลงเลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่ามันแบบดูแบบว่าช้าๆหรืออะไรหน่อยก็ขออภัยนะคะ คือไอจะแบบเล่นอ่าเล่นความแบบอย่างนี้แหละ feel เหมือนกำลังไลฟ์สดอยู่แต่ว่า อ่ามันลงย้อนหลังนะคะ โอเค เล่นคนเดียวนะคะ อ่า เอาสัก อ่า เอาสักสามสิบ week ละกันนะคะเอามาราธอนดีไหม มัน มันจะยาวไป เอาลองแล้วกันนะคะ ไม่ add ซี พี ยู นะ โอเค week หนึ่งนะคะ อันนี้ไอใช้เป็น อ่า map อีก map หนึ่งนะคะ เป็น map ที่อยู่ คือปกติแล้วอ่ะ ไอ้ตรง Cluckers อันนี้มันจะเป็นไก่ใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นไส้กรอก เพราะว่ามันเป็นทีมที่ไอใช้ ซึ่งไอลืมเปลี่ยนนะ เอ้ย จริงๆไออยากเปลี่ยนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้า กดผิด โอเค กลับมาพร้อมกับอีกแบบนึงนะคะ ฮาโลวีนนะคะ คือเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เออ เพิ่งผ่านฮาโลวีนไปก็เลย กลับมาที่ฮาโลวีนนะคะ ให้มันมีอะไรที่แบบเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลสักนิดนึงนะคะ ก็อ่าสามารถตัวละครก็จะเปลี่ยนไปด้วย แต่ว่าในเกมอะแบบหมายถึงว่าแบบพวก react ในเกมอะมันก็จะไม่ได้เปลี่ยนนะ อย่างเช่นแบบว่าเราไม่มีเสื้อผ้า มันก็จะเป็นแบบนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองแหละ โอเคอืมไอเลือกคนนี้ละกันนะคะ แม่สาวฮอทดอก แล้วก็จะเล่นอ่า เล่นลองพอนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอเล่นเพลินแล้วไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ไอกลับมาพร้อมกับ achievement ภารกิจที่จะทำนะคะ คือไอแบบตาม เล่นอ่าเก็บ achievement อยู่นะคะ น่ากลัวมาก so creepy โอเค <coughs> ไอมีอ่ามี achievement ที่ต้องทำอยู่สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือไปที่ Culture Center นะคะ ทุกอาทิตย์ในเกม ก็คือตั้งแต่เริ่มเล่นเกมเลยนี้คือ Culture Center นะคะ กับดูฟุตบอลหกตารวด ซึ่งฟุตบอลเนี่ย เดี๋ยวค่อยหลังจากเริ่มมีตังก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ ต้องไปหางานและก็รับประทานอาหารก่อนนะคะ อ่า เอาถวกถวกไปก่อน แล้วเราก็มาแวะหาแม่สาว ทำแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ <laughs> ไปหางาน อ่า อ่า ที่ University แล้วกันนะคะ เพราะว่า เราก็จะได้เรียนไปด้วย คือระหว่างทางมันก็จะเป็นแบบ ตารางในหัวไอ้ก็คือ กินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาทำงาน ทำงานจนเหลือนิดนึง แล้วค่อยมาเยี่ยมแม่สาวนะคะ โอเค แล้วเราก็จะลงสมัครเรียนไว้นะจ๊ะ ตอนเนี้ยคือได้เลย เพราะว่าเรากินข้าวแล้วนะคะ จริงๆไอเคยแบบลืมกินข้าวรัวๆเลยเว้ย แล้วแบบก็ไม่สนอะก็คือแบบ จะเวลาน้อยก็เรื่องของฉันอะไรอย่างเงี้ย เออไอลืมแปล ไอขอไม่แปลกันนะแบบ มันจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว แล้วก็มาหาไปหาแม่สาวของเรานะคะ อ่า อันนี้ที่เราจะต้องทำนะ ก็คือ soccer tickets นะคะ อืม แต่มันต้องหกตารวดอ่ะ อืม อืม แต่มันจะเพิ่มค่าความสนุกนะคะ เอาเลยได้แหละอะ แล้วเราก็ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ เออ ไปธนาคาร ทันไหม ไม่ทัน Go the soccer game you went to the this weekend set a world record ก็คือเราไปงานเกมของ ไม่ใช่งานเกม <laughs> ไปงานบอลแล้วก็เนี่ยแหละ นะคะ บอลกระแทกหน้า โอเค เริ่มต้นที่ เบอร์เกอร์นะจ๊ะ แล้วก็ ทำงาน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  แล้วก็ซื้ออันนี้เผื่อไว้ เผื่อลืมนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวได้ทีนึง เฮ้ย แล้วเราก็ไปเยี่ยมแม่สาว สวัสดี สวัสดีนาย แล้วเราก็ มาเรียนสักตาหนึ่ง อ่า แล้วเราก็กลับมา ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ เรา ทำเอ่อเหมือนเอ่อทดลองวิทยาศาสตร์บางอย่างนะคะ เฮ้ย ตอนแรกไอ้ว่าจะไปจะไปจ่ายเลย เพราะเมื่อกี้เห็นมีอยู่สองร้อย ทำไมมันอะไรนั่นอะ <laughs> อะไรอะโอเค ก็งั้นช่างมันไปกินข้าวแล้วเราก็ ทำงาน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 นะคะ สวัสดีแม่สาว แล้วเราก็ ไปจ่ายค่าเช่านะคะ แล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆก็ เซฟเอ่อ ฝากเงินเลย แล้วเราก็ทำงานทำงาน เฮ้ย พออยู่ปะเนี่ย ไม่พอ คือกะว่าจะแบบให้พอกินข้าวเที่ยงได้อะไรงี้ ไม่พออีกแล้ว ทำไมอะทำไมทุกอาทิตย์จะต้องเสียตังค์ไม่เข้าใจ You got stumped. Uh, you spent the entire weekend debating with a talking tree stump whether uh whether or not hot dog is classified as a sandwich. You love feeling dumber than <laughs> in your life. <laughs> ก็คือเหมือนน่าจะแบบ เจอเหตุการณ์แปลกๆนั่นแหละ ขี้เกียจแปลค่ะ แต่อยากอ่าน ก็คืออ่านเองเข้าใจเองแต่ว่า อ่าแต่ไม่สามารถแปลได้นะ อันนี้เราต้องเผื่อไว้นะคะ เพราะว่า เราอ่า เฮ้ย ไอลืมไปเลยว่าไอต้องดูฟุตบอล แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไม่จำเป็น อ่า ไปที่ กินข้าว เออเจสตี กินข้าวก่อนนะคะ แล้วคราวนี้เราจะมาดู newspaper กันนะคะ อ่า เดินระยะทางที่สั้นที่สุดกับซื้อ หวยนะคะ <laughs> แล้วก็ work the most hours ก็คือทำงานเยอะที่สุดแต่เราเล่นคนเดียวตรงนี้มัน ไม่มีผลนะ แล้วดูทำไม นั่นสิ แต่เราจะซื้อหวยนะคะ เผื่อฟลุก relax สบาย อันนี้คือ มีบางอย่างผิดแปลกไปแถวแบบ ในละแวกเพื่อนบ้านเรานะคะ แล้วก็เราต้องซื้อเสื้อใหม่นะคะ ไอบอกว่าไอจะไม่แปล แต่ว่าบางทีมันก็อยากอ่านนะคะ ทำงานก่อนนะ แล้วก็ไปเยี่ยมแม่สาวสวัสดี แล้วก็ไปซื้อเสื้อนะคะ เสื้อเอา semi casual ไปเลยนะคะ เนี่ยปะพอซื้อเสื้อใหม่ไอ ไอ costume ที่เราเลือกมาก็ ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ ไอกินข้าวไปยังวะ ยังนี่วะเนี่ยไอจะเป็นแบบนี้ก็คือไอลืม เอ่อแล้วก็จริงๆออกกำลังกายได้แต่ว่า ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่ายังไงเราก็กิน junk food อยู่ทุกวันทุกวี่นะคะ เรียนก็แล้วกัน แล้วก็ เบี้ยแม่สาวคือ ลืมนะคะจำไม่ได้ว่าไปเยี่ยมยัง Tommy and the Bum Squad ใดๆว่าไป อ๋อใช่ ไอ้ว่าจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ คือการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันช่วยทำให้ เรามีค่าประสบการณ์บางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ใช่สิก็คือมันช่วยทำให้เราอะมีความสุขนะคะ แต่เราก็ต้องดูแลน้องด้วยนะคะ ได้แล้ว ไอ้กินข้าวยังนะลืม ไหนดูสิ <laughs> หมู อ่าน้องหมู ไออยากเลี้ยงแมวอะแต่ว่ามันมีหมูไอก็จะเลี้ยงน้องหมู ซื้อ ultra food เลยไหม ถ้าซื้อ food เลยก็จะไม่มีตังค์กินข้าว ถ้าเกิดไอลืมกินข้าวเมื่อกี้นะคะทุกคน จริงๆจะซื้ออะไรก็ไม่มีตังค์กินข้าวนะช่างมันเถอะซื้อไปเถอะ แต่ว่าไอซื้อแค่นี้เพราะว่า จะซื้อของเล่นให้น้องเอาน้อง โอ้โห อ่าต้องจ่ายค่าเช่านะคะ เออไม่ได้กินข้าวจริงด้วย ว่าไงเจ้าหนูเจ้าอ้วน อ่า ยังไงเราก็ <laughs> ต้องทำงานก่อนนะคะ อุ้ย อย่างนี้ก็ไม่ได้กินข้าวอีกดี อุ้ยจ่ายค่าไม่ทันด้วย ไม่เป็นไร งั้นเรากลับมาตรงนี้ก่อน เราทำภารกิจของเรา แล้วเราก็อ่ะไปเบสบอลเลย <laughs> ก็คือไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าห้องเพราะว่า อ่า ไปดูเบสบอล แล้วก็แบบว่าเกินเกินกำหนดชำระอะไรอย่างนี้นะคะ และไม่ได้กินข้าวด้วยนะคะ โอ้ Crime Wave ก็คือเหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นช่วงกระแสที่จะแบบว่ามี อ่า ผิดค่ะ เลยเมื่อกี้กดผิดนะ แบบมีเป็นช่วงเป็นช่วงที่แบบว่าจะมีการโจรกรรมเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะคะ มาเยี่ยมแม่สาวนะคะ อ่า ตอนนี้ เอ้ย ไอไปถึงเจ็ดแล้วด้วยวะทำงานเพลิน อ่า โอเค ไปเยี่ยมต่อว่าไง เอ้า ไม่ทัน อ่า ก็ Deep Blue Sea เราไป ดำน้ำมานะคะ อุ้ย เต้าน้อง เต้าน้องข้าวจะหมดแล้ว เอ่อ ที่พักเราแบบโกโลโกโสมากเลยค่ะ จึบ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  อ่ะ ไปเยี่ยมแม่สาวนะคะ กี่ตาแล้ววะ เฮ้ย มันเป็นรูปหมู Ultra Pet Food นะคะ ไอ้ว่าไอ้กินข้าวแล้วนะ ไอ้กินข้าวอย่างวะทุกคน ลืมนะ ลืมเฉยเลยนะ ไปพักผ่อน อ๋อ แต่ไอ้ต้องไป Culture Center ทุกอาทิตย์ในเกม โอเค คำเวทไปละจ้ะ ว่าไงลูก อ๋อ ไอ้ไม่มีตังค์นะคะ โอเค กันก็ จึ๊ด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 แล้วก็ไปเยี่ยมแม่นาง เราต้องไปเยี่ยมทุกอาทิตย์นะคะ มันเป็น achievement เอ่อ ไอไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ ไอแบบว่า ลืมกินข้าว <laughs> ลืมกินข้าวอีกแล้ว ลืมกินข้าวอีกแล้ว อุ้ย เครียด เครียดไหม ไม่เครียดนี่หว่า แล้วเมื่อกี้ไอ้นี่ทำไม อ่ะ แวะก่อน อันนี้นี่ลืมไม่ได้ สำคัญกว่าจ่ายค่าหออีก อ่า เรียบร้อยนะคะ สบายใจ อืม ไปดูงานหน่อยนะคะ ก็คือตอนเนี้ยไอ เอ้ย ไอเกือบจะเปลี่ยนงานได้แล้ว ถ้าไอแบบขยันทำงานนะคะ ก็จะได้เก้า ซึ่งจริงๆอ่ะ ไอทำตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะผิดแผนนะคะ จริงๆ อันเนี้ย เป็น เอ่อ เป็นเงินเดือนที่เยอะที่สุดในที่นี้แล้วนะคะ โอ้ย คลังเกอร์ อันนี้คือเจ็ดเลย แต่ไอก็ทำ ทำเจ็ดอยู่นี่หว่าใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน อืม ไม่ทำเจ็ดอยู่แล้ว <laughs> อันนี้สี่ อืม ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนได้ ไงก็จะปักที่ University ไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าทันก็จะมาเล่น ซี อี โอ นะ แต่น่าจะไม่ทันเพราะว่าตอนนี้เราเล่นแบบยาวน่ะ ถ้าเล่นแบบมาราธอนก็คงจะได้อยู่นะ เฮ้ย ได้นี่ หมายถึงว่าเรียนได้ครั้งหนึ่ง <laughs> เฮ้ย น่าจะทำงานเนาะ อันนี้ต้องซื้อเสื้อใหม่นะคะ แล้วก็ไปทะเลมา เจ้าหมู ซื้อข้าวให้น้องก่อนอย่าลืม ข้าวตัวเองลืมได้ยก แต่ข้าวน้องห้ามลืมนะคะ แล้วก็ชื่อมาหาแม่สาวน้อยของเรากลับไปกินข้าวนะคะ
Tasty.
เจสจี <laughs> เขาคือใครวะ เฮ้ย ลืมซื้อเสื้อ ลืมซื้อเสื้อ เอ่อ อันนี้ก็คือเหมือน น่าจะแบบ ฟิลประมาณว่า ฟัง เอ่อ วิทยุนะคะ เออ นั่นแหละ ฟังวิทยุเหมือนประมาณนิยมนิยายอะไรอย่างงี้ แล้วก็ ตัวละครตายนะคะ จริงๆเราอ่ะ ไม่สักแบบ ไม่แบบเราอ่ะจะสักอ่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปทำงานก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ เราก็จะมีตังค์เว้ย คืออยู่ๆเราก็จะได้ตังค์ฟรีขึ้นมาเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราไปเยี่ยมแม่สาวน้อยคนนี้ก่อน เราเรียนได้ไหมอ่ะ อ๋อ เรียนไม่ได้ เสียดายจัง เอ้ย งั้นไหนๆก็ไหนๆละอะ เฮ้ย ร้อยเก้าเก้าหรอ โห นึกว่า เก้าสิบเก้า ซื้อเสื้อกระแดะ แล้วเราก็ ไอกินข้าวยังอ่ะ ไอกินข้าวแล้วดิใช่ไหม ใช่ใช่ไอกินข้าวแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปตรงนี้ เออ คือไอก็เล่นๆๆแล้วไม่ได้อธิบายเลย ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นศูนย์ที่ เอ่อ เป็น Wex Corp นะคะ คือเราก็สามารถมาซื้อเสื้อ ไม่ใช่ซื้อเสื้อ ซื้อรถ อ่า การเดินทางได้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราอะลดระยะเวลาในการแบบไปนู่นมานี่แบบจ้าๆเลยค่ะ แบบสุดๆไปเลย ตอนนี้ก็ เนี่ยเห็นไหม ขนาดแค่แบบไปมอไปรถเมล์ก็ยังดีขึ้นเยอะเลยนะคะ Daily Vision อีกแล้ว น้องหมู มีค่ะ อ่า มีตังค์ไหมวะ ไม่มี เออแล้วเมื่อไม่มีก็ไปทำงานเลยนะ ไปทำงาน ไปเยี่ยมแม่สาวน้อย แล้วก็นี่ไง เปลี่ยนงานได้แล้วนะคะ เอ้ย เปลี่ยนตำแหน่ง อัพตำแหน่งได้แล้ว เออ แล้วก็ไปกินข้าวน่ะ หมดแล้ว ไอเจอ achievement achievement หนึ่งด้วยตอนที่ไอไปเช็คว่าไอจะทำ achievement อะไรนะคะ ก็คือ อ่า ทำให้ความเครียดระดับ สี่สิบ นะคะ คือ เขาทำกันได้ยังไงนะ คนที่ทำได้ คือแบบ ไอรู้สึกว่าแบบที่ไอทำแบบได้สุดๆ แบบที่ที่ไอเล่นกับแฟนแล้วแฟนทำอ่ะ คือ แบบได้แค่สี่แค่ห้าหกอะไรประมาณเนี้ย คือต้องเล่นเครียดเบอร์ไหนถึงจะแบบได้ถึงสี่สิบนะคะ ซื้อข้าวให้น้อง เออ ก็ว่าก็ว่ามาตรงนี้ทำไม หมายถึงไออะมาตรงนี้ทำไม นี่ Winning smile. You spend the weekend working on your winning smile. At least it doesn't cost you a <laughs> โอเคนะคะอืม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 เดี๋ยวไอกินข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวไอจะไปฝากตังนะ แล้วไอก็จะแวะแม่สาวน้อยเนี่ย แล้วก็ทำงาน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  แล้วก็อ๋อเรียนไม่จบอ่ะ จังกลินนะคะ โอ้ ได้เวลาแบบขโมยแล้วสิ อ่า ขโมยมานะคะ ทิสตี้อีกแล้ว เขาเป็นอ่าผู้ development หรือเปล่านะ developer ดิ คือแบบอุ้ย ของเล่นลดราคา แปลว่าไอลองซื้อของ ไอลองซื้อของหน่อยดีกว่า คือ มันตกแต่งบ้านอะไรงี้ เวลา relax มันก็จะเพิ่มอะไรขึ้นด้วยนะคะ นี่บวกสุขภาพด้วย ซื้อละกันนะ <laughs> ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ อ่ะ ไอซื้อมาแล้วก็เรียนให้จบ เออ แล้วก็ทำงานรัวๆๆรัวๆนี่ <gasps> ไอไม่ได้ไปเยี่ยมแม่สาวน้อย ไอลืมแม่สาวน้อยของไอ เดี๋ยวลองไปดูอีกรอบนะคะ เผื่อฟุก เผื่อได้ ฮือ ไอลืม ไอลืม เฮ้ย เศร้าโศกเสียใจมากอะ คือแบบ เอ้ย เพลิน มันเพลินนะคะ รู้สึกเศร้าเสียใจมากเลยนะ พักแม่งเลย เฮ้ย เมื่อกี้น้องหมู น้องหมูใกล้เต็มแล้ว ต้องจ่ายค่าเช่า อุ้ย น้อง น้องหาตังค์มาให้นะคะ ไม่รู้หาตังค์มาได้ยังไง แต่น้องหาตังค์มาให้นะคะ อ่า เสื้อผ้า คือมาทำไมอะ แวะตรงนี้บ่อยกว่าตรงนั้นอีก โอ้ย ลืมไปต้องจ่ายค่าเช่า ลืมสนิทเลย ไอไม่แน่ใจว่าแบบว่าไอแบบ แค่ลืมเฉยๆ หรือว่าไอไม่ได้ไปจาก ไอไม่ได้ไปหาแม่สาวน้อยจริงๆนะคะ คือบางทีมันเพลินอะ แบบพูดไปเล่นไปมันเพลินนะคะ ต้องซื้อเสื้อใหม่อีกแล้ว หนูลูก มาตรงนี้อีกทำไม ทำงานทำงานทำงาน อ่า ได้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็ รับทานไปยังนะ รับทานไปแล้วดิ <laughs> ลืม แหม เดี๋ยว แต่ แต่พรุ่งนี้เริ่มซื้อทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งซื้ออาหารให้หมาเลย เอ้ย หมู ก็ว่าทำไมตัวเองถึงแวะ ที่แท้ก็คือไม่มีตังค์แล้วค่ะทุกคน จริงๆเรามีเงินฝากอยู่นะคะ แต่ว่า อืม ไอว่าไอจะเล่นความร้ายๆข้อนี้ก็คือ เดี๋ยวไอจะทำให้ดูนะคะว่าเราอะอยู่เฉยๆใช้ชีวิตไปโดยที่ไม่มีเสื้อผ้าก็ได้ และเราก็ยังมีคน อ่า สงสารเรานะคะ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่มีตังค์แต่ก็ยังจะไปโดดบันจี้จัมป์นี่นั่นเองนะคะ ก็ยังแบบว่ามี เอ้ย เอาจริง คือเหมือนเขาเป็นคนไร้บ้าน แล้วคือเขาสงสารเรา เขาก็เลยให้ ให้ตังค์เราไปซื้อเสื้อ <laughs> เออ ขอบคุณนะคะ ขอโทษที่ต้องทำวิธีเลวร้ายแบบนี้นะ คือมันจะช่วยทำให้เราแบบว่า ประหยัดเงินที่เราแบบเสียไป แม้เราจะแบบว่า มีตังก็ตามแต่ แต่อันเนี้ยมันเป็นวิธีสำหรับแบบว่าสำหรับคนที่เขาไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้มีสแปร์เงินไว้นะคะ คือเงินหมดแล้วหมดเลย เพื่อที่จะให้ชีวิตในเกมของเราไปต่อนะคะ มันก็เลยเป็น <laughs> มันก็เลยชิตตี้นิดนึง โห เรียนจบถึงได้สิบสี่นะคะ แต่ถ้าทำที่ตรงนี้ก็ ไอต้องเรียนอันเนี้ย แล้วไอเรียนอะไรไปวะ เฮ้ย ไอลืมไปเลยนี่ ไอลืมไปเลยว่าไอต้องซื้ออาหารให้น้องหมูน่ะ ซื้อข้าวให้ตัวเองยังวะ ลืมอีกแล้วอะ จ่ายค่าเช่า เล่นกับหมู กินข้าว เฟรนช์ฟรายก็ได้ แล้วก็ ทำงาน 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 เอ้ย ต้องเรียนอันนี้นี่ เฮ้ย เกือบจบอ่ะ เฮ้ย อันเนี้ย ลืมของจริง ลืมไปเยี่ยมแม่สาวน้อยของจริง อันนี้แบบรู้ตัวเลย เฮ้ย ตายละ ต้องไปหวังพึ่งกับ ดูฟุตบอลแทนนะคะ อุ๊ย เออเจอไม่ทันแล้วอ่ะ โห วันนี้คือ เพลินอะมันเล่นเพลินนะคะ ลืม achievement หมดเลย ลืมดูอันนี้ด้วยนะคะ อ่า ถ้าอีกห้า คือถ้าดูห้ารวดได้ แต่ว่ามันต้องหกอะสิ เฮ้ย โศกเศร้าเสียใจ ยังไงดีล่ะเนี่ย อืม ก็คงต้องเล่นไปนะคะ <laughs> อยากเล่นใหม่เลยอะ <laughs> แต่ไม่ได้ ไอตั้งใจว่าจะเล่นแค่ ตาเดียวนะคะ เอ้า ไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านด้วยดิ เพื่อน คือแบบว่าเราอะก็เจอกันมาหลายครั้งแล้ว แล้วคือแบบว่าเราโซเสียใจมากที่ เรามาคุยกับเธอได้ไม่ทุกวันอะคือ เราพยายามแล้วเว้ย เราพยายามที่จะทำมันให้มันแบบ stable อะ เราพยายามทำให้มันแบบ เหมือนเดิมอะ แต่แบบว่า เรา เรารู้สึกว่าเราไม่มีประสิทธิภาพพออะ เพราะฉะนั้นอะ เราขอไป Mountain High นะ <laughs> ก็ยังไงดีล่ะเนี่ย <laughs> โอ้ย คือแบบ achievement คือไม่ได้ทั้งสองอันเลยอะ คือแบบ เคว้งมากเลยค่ะตอนนี้ นี่ไอรอนี่อยู่นะคะ ทำงานนี้เลยก็ได้อะ คราวนี้ก็คือเริ่มเริ่มมัวละ คือเริ่มมัวละ เพราะว่าเริ่มเคว้งนะคะ เริ่มแบบทำอะไรไม่ถูกละ ทำอะไรไม่ถูกละ เอาตังค์มานะคะ เฮ้ย เอาตังค์ออกมาทั้งหมดสิ และไอ้ก็จะ อืม เอาไปซื้อ เอาไปซื้อความสุขให้ตัวเอง ไอจะไป ไอจะไป เอ่อ จะไปนอกโลกนะคะ นี่ Trip to Space นะคะ แล้วก็นี่ เพนกวิน เอ้ย ไม่ใช่หมู ซื้อข้าวให้น้อง แล้วก็ซื้อของเล่นให้น้องหมดเลยนะคะ แล้วไอก็จะซื้อบอร์ดเกมไปเล่นกับน้องด้วยนะคะ แล้วก็ movie poster นะ ไอชอบอ่านหนังสือ ไปนั่งโซฟาเล่น นี่เลี้ยงปลาด้วยเห็นไหม จิตใจดีขนาดไหน อ่า ซื้อผ้าม่านด้วยนะคะ มีคนชอบมาอ่า ชอบมาแอบมองนะคะ แล้วก็โต๊ะนะคะ นี่ดูดิ เต็มแล้ว นี่ อย่างน้อยไอก็ทำสีทองเต็มได้อันหนึ่งนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็จะสามารถทำงานไอ้นี่ได้แล้ว สิบสี่ นะคะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ ต้องจ่ายค่าเช่า ลืมกินข้าวเออว่ะ อ๋อ เหรอ ขอโทษนะ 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 หูเมื่อกี้ของเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ไง เราจัดอัลต้าฟูดให้น้องไปเลยค่ะผม ไม่พอว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอจะไม่เรียนนะ ไอจะแบบว่า ไอจะทำงาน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 เลย เดี๋ยวก็กินแผลขโมยไปเลย <laughs> ทำงานทำงาน เอ้าลืมใส่ค่าเช่าบ้านอีกแล้ว ต้องซื้อเสื้อด้วย ไม่ เราไม่ซื้อเสื้อ เราจะอยู่กับหมูน่ะ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรสักอย่าง จริงๆไอซื้อตู้เย็นได้แล้วเนี่ย แต่เอ่มมันคงไม่ทันแล้วอ่ะ ไอก็จะซื้อแค่แอร์นะคะ แล้วก็พักผ่อนอยู่กับหมูอย่างสบายใจนะคะ คือแบบว่าสิ่งที่เราทำงานมาก็เพื่อสิ่งนี้นะคะ ก็คือลงทุนกับบ้าน อยู่กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีความสุขนะคะ จบแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือ อ่า Apple Achievement ที่ว่านะคะ อันนี้คือการศึกษา มีความสุข ตังเติง มีสัตว์เลี้ยงด้วย อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือภารกิจก็คือเดินเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะ ก็คือไอ อันนี้ซื้อลอตเตอรี่เยอะที่สุดนะคะ ก็คือไอไง จริงๆมีอีกอันหนึ่งอันนี้ไง ก็ทำงานเยอะที่สุด ก็คือไอค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไอก็ก็แปลกละ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวแนวบอร์ดเกม แนวแนวใช้ชีวิตก็ ไปหาเล่นก็ได้นะคะ เอ้ยนึกว่าให้แตะให้กด <laughs> อ่าราคาเกมก็ประมาณสองสองสามร้อยนะคะ ไอว่ามันมันคุ้มมากเลย เพราะว่า มันเป็นคล้ายๆบอร์ดเกม มันเล่นง่าย แล้วมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย แล้วก็ มันทำให้เรารู้ซึ้ง ถึงความหมายของชีวิตได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นการฝึกแบบ ให้ตัวเองอะจัดการบริหารงาน บริหารเวลาได้ได้ดีขึ้นแบบรู้ซึ้งเลยนะคะ และตอนนี้ไอก็ต้องไปรู้ซึ้งถึงวิถี final ของไอแล้วนะคะ ใครที่ติดตามรับชมตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ รับชม วิดีโอของไอนะคะ ถ้าอาชอบถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็ไปติดตามที่เพจ Peponi ไอ วี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ